สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ เรามีข่าวสำคัญที่จะมาบอกกล่าว เนื่องจากในกรณีที่มีการ มาร้องเรียนที่ <coughs> ทีมงานของเรานะครับ วันนี้เราก็ได้มีการประสานงานไปหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่กระทรวงยุติธรรม จากนั้นก็ มีรายการตอบรับนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ พี่น้องนะที่มาร้องเรียนที่เรานะฮะบ้านหนองปล้องหมู่ห้า ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ ในกรณีที่ถูกทาง เทศบาล เมืองเขลางนครนะครับได้มีหนังสือ ออกมาขับไล่พี่น้อง ประชาชนนะฮะจำนวนสามสิบหกหลังคาเรือนนะครับ โดยบอกว่า เป็นการรุกที่สาธารณะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งได้มาร้องเรียนที่เรา และเราก็ได้มีการนำไป ยื่นหนังสือร้อง ต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ เพราะเราเห็นว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยนะฮะมันมี ข้อไม่ชอบมาพากลหลายเรื่องนะฮะที่เกิดกับพ่อแม่พี่น้อง ด้วยเหตุดังกล่าวนะฮะเราจึงได้มีการนำพา นะฮะในการช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจ นี่คือสิ่งที่เราทำตลอดระยะเวลา สามถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมา พ่อแม่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือถ้าสิ่งนั้นถูกต้อง สืบเนื่องจากการที่ได้มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะฮะบ้าน หนองปล้องหมู่ห้าตำบลพระบาท อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับได้มาร้องเรียนที่กระผมเต่านินจา นะครับเราก็ได้ ตรวจดูนะ เหตุการณ์ต่างๆนะที่มาร้องเรียน เมื่อเราเห็นว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหน่วยงานใดเลย ในพื้นที่ ดังนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เราจึงได้นำพี่น้องนะฮะ ไปที่กระทรวงยุติธรรม เพื่อไปยื่นหนังสือต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านทวีสอดส่อง โดยมีผู้ใหญ่ของเราท่านหนึ่งนะเป็นผู้ประสานงานไว้ให้ เพื่อที่จะให้ท่านได้รับเรื่องแล้วก็ช่วยเหลือดูแล เราไปถึงกรุงเทพนะในตอนเช้าหลังจากที่เราไปพบ ที่กระทรวงยุติธรรมนะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด ทางทีมงานนะ ที่เรานำพาไปโดยเป็น ตัวแทน ของพี่น้องบ้านหนองปล้องหมู่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง นะครับก็ได้เข้าไปยื่นหนังสือ ร้องเรียนนะครับ โดยได้ทำหนังสือเรื่อง ร้องขอให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครลำปางและเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดลำปาง นะผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นะเรื่องที่อยู่อาศัยชาวบ้านฐาน เพื่อที่จะให้เกิดความเป็นธรรมนะ และประโยชน์อื่นๆนะที่เอื้อต่อนายทุนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือหนึ่งเราต้องการที่จะให้เกิดความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่กันมา กว่า ห้าหกสิบ ปี อยู่มาตั้งแต่ปี สอง สี่เจ็ดสี่ นะครับ เรียนพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะ นะครับโดยบอกว่า จากการที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อยู่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจำนวน หกสิบ กว่ารายนะต่อมาเมื่อต้นเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด ทางเทศบาลเมืองเขลางนคร ได้เรียกตัวแทนเข้าไปเอาเอกสาร ตามที่แนบมานี้นะหัวข้อ บอกว่า คดีปกครองนะ ศาลปกครองนะบ้านหนองปล้องหมู่ที่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ซึ่ง ไม่มีความสมบูรณ์เลยนะไม่น่าเชื่อถือ และเป็นคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด นะระหว่าง หอพักนะฮะกับผู้ที่อยู่อาศัยรายหนึ่งนะฮะเราไม่ขอเอ่ยนามเนาะ นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจริงๆคืออย่างนี้ฮะ คือหมายถึงว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนเขาอยู่อาศัยกันมานานละ ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยนะฮะ ที่อยู่ดังกล่าวเนี่ยนะก็ไม่มีปัญหาอะไร จนกระทั่งมีนายทุนท่านหนึ่งนะเราไม่ได้กล่าวหาว่าดีหรือเลวนะ ได้มาซื้อที่ข้างหลังนะที่ด้านหลัง ซึ่งยังมีสภาพ น่าจะเป็นที่สาธารณะมากกว่าเพราะยังมีต้นไม้ใบหญ้าต้นไม้ต้นใหญ่ๆก็มีเนี่ย มาซื้อที่ข้างหลังเสร็จแล้วเนี่ยต้องการที่จะเอาทางออกเนี่ยนะครับตรงข้ามกับที่ของตน นะ ก็ปรากฏว่ามีการฟ้องนะชาวบ้านฟ้องขับไล่ชาวบ้าน และเรื่องนี้ชาวบ้านได้มีการต่อสู้ ในที่สุดชาวบ้านชนะนะศาลยกนะครับชาวบ้านก็อาศัยกันอยู่เรื่อยมา และต่อมาทางเทศบาลบอกว่า พื้นที่บางส่วนเนี่ยเป็นทางสาธารณะเพราะฉะนั้นใครที่ลุกล้ำให้ รื้อออก ก็มีการรื้อออก ตามที่ต้องการ นะครับ แต่เรื่องก็ยังไม่จบนะครับเนื่องจากว่า ได้มีผู้ประกอบกิจการหอพักท่านหนึ่งไม่ถูกกับคนอีกคนหนึ่ง ก็ได้มีการร้องเรียนไปยังเทศบาล โดยเขาบอกว่ามีการทำประกอบการธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเหล็กดัดอะไรเนี่ยเสียงดังนะ ทางเทศบาลก็ได้ส่งคนเข้ามาตรวจสอบมาจับระดับเสียง ว่ามีเสียงดังเกิน ตามที่เขาร้องหรือไม่ ก็ปรากฏว่าไม่เกินนะเรื่องก็จบไป เสร็จแล้วเจ้าของหอพักรายนี้ก็ไม่ยอมฮะ แล้วก็มีการร้องต่อศาลปกครองกล่าวหาว่านายกเทศมนตรีเนี่ยละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ศาลจึงมีคำสั่งให้ บุคคลที่เป็นข้อพิพาทเนี่ยออกจากทางสาธารณะ แต่กลับกลายเป็นว่าทางเทศบาลมีหนังสือขับไล่ทั้งสามสิบหกราย ให้ออกไปจากพื้นที่ นะครับ โดยอ้างว่าเป็นที่สาธารณะ เราก็เลยเห็นเรื่องตรงนี้เนี่ยไม่ชอบมาพากลเราจึงพา ไปร้องเรียนที่กระทรวงยุติธรรม เพราะจากการที่ไปดูพื้นที่แล้วเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่าที่ของนายทุนท่านหนึ่ง ที่มาซื้อก่อนแล้วก็มีข้อพิพาทในกรณีที่จะเอาทางออกตรงข้ามกับที่ของตนเองเนี่ย ทั้งๆที่มีทางเข้าอยู่แล้วนะฮะ มีโฉนด ปรากฏว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมีนายทุนมาซื้อที่ที่มีโฉนดประมาณสองไร่ แล้วก็มีซื้อเพิ่ม ที่ที่ไม่มีโฉนดเชกเช่นเดียวกับที่บ้านหนองปล้องเนี่ยนะฮะไม่มีโฉนด สามสิบหกรายเนี่ย แต่ปรากฏว่า พอซื้อไปเสร็จแล้วนะมีการออกโฉนดได้ แต่ปรากฏว่าที่ที่ชาวบ้านอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถออกโฉนดได้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะมีการเดินเรื่องมีการรังวัดที่ดินสามารถออกโฉนดได้ นะเดินกันมาตั้งแต่ เป็นสุขาภิบาล มาจนถึงเทศบาล และก็มีอดีตผู้ใหญ่บ้านนะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่สมัยสุขาภิบาล และพอมาเปลี่ยนเป็นเทศบาลเมืองเขลางนครท่านก็ยังได้เป็นประธานชุมชน ในระหว่างนั้นก็มีการพยายามที่จะ นำเอารายชื่อโดยทาง สุขาภิบาลนี้ ได้มีได้มีการให้ชาวบ้านเนี่ยนะไปลงรายชื่อเพื่อที่จะออกโฉนด ปรากฏว่าในขณะนั้นมีอยู่รายหนึ่งที่ได้ไป แต่ได้มีคนนะฮะจำนวนเจ็ดคนไปคัดค้าน โดยกล่าวหาว่าทางผู้ใหญ่บ้านเรียกเก็บเงิน สองพัน บาท นะจึงไม่พอใจ แต่แท้จริงแล้วเป็นการ เรียกเก็บจากที่ดิน นะเนื่องจากว่าการเดินรังวัดมันต้องเสียอยู่แล้วนะฮะในในยุคที่ผ่านมาเนี่ยการเดินรังวัดการทำเอกสารการอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะเป็นเงินจำนวน สองพัน บาท จากนั้นมาก็ไม่สามารถที่จะออกโฉนดได้ แล้วในที่สุดทางเทศบาลเมืองเขลางนครก็พยายามที่จะขับไล่หลังจากที่มีกรณีพิพาทกับกลุ่มนายทุนที่ไปซื้อที่ด้านหลัง นะ หลังจากที่เราได้ไปยื่นหนังสือเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมาเนี่ยนะครับ ได้ได้หนังสือตอบรับกับทางกระทรวงยุติธรรมนะครับ ลง ที่ยท หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งทับเก้าศูนย์สองนะ ถึงนางสาวไพลินตาดี ตามที่ท่านได้มีหนังสือลงวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกเจ็ด ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กรณีท่านและคณะกลุ่มชาวบ้านได้อยู่อาศัยในพื้นที่หมู่ห้าตำบลชุมชน บ้านหนองปล้องตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง โดยบรรพบุรุษของท่านและคณะกลุ่มชาวบ้าน ได้เข้าไปอาศัยตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ต่อมาเทศบาลเมืองเขลางนคร เดิมชื่อสุขาภิบาลชมพู ได้สำรวจที่ดินในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อออกโฉนดที่ดินให้แก่ชาวบ้าน ซึ่งจะต้องเสียค่าดำเนินการประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ท่านและชาวบ้านไม่มีเงินจึงไม่ได้รับโฉนดที่ดิน ต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทหนึ่งนะฮะได้เข้าไปซื้อที่ดิน ที่มีโฉนด ที่ดินบริเวณดังกล่าว และได้ฟ้องท่านและคณะกลุ่มชาวบ้าน ว่าบุกรุกที่ทางทาง ทางสาธารณะ ที่เป็นทางเข้าออกของบริษัท ซึ่งต่อมาศาลได้มีคำพิพากษายกฟ้อง นอกจากนี้เจ้าของหอพักซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงงานผลิตเหล็กของคณะกลุ่มชาวบ้านได้ร้องเรียนไปยังเทศมนนายกเทศมนตรี เมืองเขลางนครว่า โรงงานผลิตเหล็กของคณะกลุ่มชาวบ้านมีเสียงดังรบกวนให้รื้อถอนโรงงานต่อมาเจ้าของหอพักได้ยื่นฟ้อง นายกเทศมนตรี นะต่อศาลปกครองได้มีให้ปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติ การสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ให้แก้ไขความเดือดร้อนรำคาญ จากนั้นศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาว่า นายกเทศมนตรีเมืองเขลางนครไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ นะในการคุ้มครองดูแลรักษาที่สาธารณประโยชน์ และละเลยต่อหน้าที่ในการดูแลที่ดินสาธารณประโยชน์เป็นเหตุให้ ประธานชุมชนบ้านหนองปล้องได้เรียกได้เรียกประชุม และแจ้งให้ท่านและชาวบ้านย้ายทรัพย์สินออกจากที่ดินภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด อันนี้เดิมนะครับ ท่านจึงมีความประสงค์ขอให้ตรวจสอบและช่วยเหลือ ในกรณีดังกล่าวตามความละเอียดแจ้งแล้วนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้รับทราบเรื่องของท่านแล้ว และได้ส่งเรื่องให้กรมการสอบสวนคดีพิเศษพิจารณาดำเนินการทั้งนี้หากมีผลความคืบหน้าประการใดจะแจ้งให้ทราบ นั่นก็หมายถึงว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะที่ไปยื่นหนังสือ ท่านรัฐมนตรีนะท่านทวีสอดส่อง ท่านได้ลงมารับเรื่องด้วยตัวเอง แล้วก็มีการสอบสอบถามรายละเอียดจากผู้ร้องด้วยตัวของท่านเองเช่นเดียวกัน นะครับ หลังจากที่ได้รับหนังสือฉบับแรกนะต่อมาฉบับที่สอง ได้ลงที่ยท หนึ่งแปดหนึ่งหกทับ อ่า อะไรเนี่ย หนึ่งศูนย์แปดนะครับ ตามที่ท่านมีหนังสือลงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐนะในเรื่องต่างๆนะ ขอเรียนว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมอบหมายให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการ โดยเรื่องอยู่ระหว่างการตรวจสอบพิจารณาข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายเบื้องต้น เพื่อเสนออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษสั่งการ จึงเรียนมายังท่านเพื่อทราบ หากอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะมีข้อสั่งการเป็นประการใดจะได้มีหนังสือแจ้งให้ท่านทราบต่อไป ทั้งนี้ท่านสามารถติดต่อ นะการดำเนินการและผลการตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์ของ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะโดย ให้มีการร้องทุกข์ร้องเรียนในนี้นะฮะนะครับ และนอกจากนี้นะครับ จากนั้นท่านจากนั้นให้ท่านระบุหมายเลขต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้มีการตรวจสอบว่าเรื่องราวคดีตรงนี้ไปถึงไหนอย่างไร นะครับ และเมื่อมีการตรวจสอบไปแล้วเนี่ย นะ ก็ ให้มีการประสานงาน ไปยังพื้นที่ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะ ห้าที่จังหวัดเชียงใหม่ และต่อมานะได้มีหนังสืออีกฉบับหนึ่งนะเป็นฉบับที่สาม ที่ยทหนึ่งแปดหนึ่งหกนะ ทับสามหนึ่งสองแปด นะครับตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษมีหนังสือที่ยทหนึ่งแปดหนึ่งหกทับ สามหนึ่งศูนย์แปดลงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งการรับเรื่องเบื้องต้น และให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐนะความผิด เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับ กรณีที่อยู่อาศัยของชาวบ้านหมู่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ตามรายละเอียดแล้วนั้น อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพิจารณาแล้ว มี ข้อสั่งการมอบหมายให้ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษเขตพื้นที่ห้า กองปฏิบัติการพิเศษภาค นะอยู่ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ พิจารณาดำเนินการกรณีให้ตรวจสอบที่ดินเพื่อออกโฉนดให้กับชาวบ้านทั้งนี้ โดยท่านสามารถติดตามความคืบหน้า นะที่ได้ที่กองปฏิบัติการคดีพิเศษ นะครับ อันหนึ่งกรณีขอให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐโดยโดยความผิดต่างๆนั้น ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆและเอื้อประโยชน์แก่นายทุน กรมการสอบสวนคดีพิเศษได้นำสำเนานี้ส่งต่อให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบการทุจริตแห่งชาติพิจารณาดำเนินการ ต่อไปอีกด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่า เรื่องนี้ส่งไปที่กระทรวงยุติธรรม กระทรวงยุติธรรมก็สั่งการให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับ ดี เอส ไอ เป็นผู้ดำเนินการ แล้วทางอธิบดี ดี เอส ไอ ก็ส่งเรื่องมาให้กับทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะ ภาคห้า นะครับที่ศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษเขตห้า นะครับโดยมีท่านร้อยตำรวจเอกกรวัฒน์ ณใจเที่ยงเชียงใหม่เป็นผู้รับเรื่อง เสร็จแล้วนะครับเราก็ได้ไปติดตามเรื่องที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อ วัน วันที่ วันนี้ที่เก้า ยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะเราไป ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าวันนี้คือวันที่ยี่สิบเก้า พฤษภาคมจะลงพื้นที่ เพื่อที่จะมาดูในเบื้องต้น แล้วจะประมวลเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ว่ามันเป็นอย่างไร เพื่อที่จะ หาข้อมูลนะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้ วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบโมงเศษๆนะทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นะครับได้ลงพื้นที่ที่บ้าน หนองปล้องหมู่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง และก็ได้ไปดู ในพื้นที่ที่มีนายทุนซื้ออยู่ด้านหลัง ซึ่งเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เป็นที่ติดกันแล้วก็มีทางสาธารณประโยชน์กั้น นะครับก็ปรากฏว่าออกโฉนดได้ ก่อนที่จะถึงพื้นที่ที่ชาวบ้านถูกขับไล่สามสิบหกหลังคาเรือนเนี่ยก็เป็นวัด คือวัดพระบาท นะ แล้วจากนั้นก็ก็ ไปดูตามแนวที่ทางเทศบาลได้เขียนแผนที่ไว้ ก็ปรากฏไปพบว่า แผนที่ที่ทางเทศบาลได้เขียนไว้สามสิบหกครอบครัวนั้น นะครับ เป็นแผนที่ที่ไม่สมบูรณ์ อันเนื่องมาจากว่า จากบ้านหลังที่สามสิบหกหลังสุดท้าย ยังมีที่ต่อเนื่องอีกหนึ่งแปลง และที่ตรงนี้ก็อยู่ในพื้นที่โซนเดียวกันทั้งหมด ปรากฏว่า ได้มี บริษัทค้ารถรายใหญ่รายหนึ่งมาซื้อ แล้วก็ทำเป็นฮวงซุยนะครับให้กับญาติ และต่อจากที่ตรงนั้นนะมีรั้วกั้นก็มีโฉนด แล้วด้านหลังจากที่ที่ยังไม่มีโฉนดที่ต่อจากสามสิบหกครอบครัวมาเนี่ยก็มีโฉนด ทีนี้ก็เลยมีข้อสงสัยว่า ทำไมที่ตรงนี้จึงเว้นวรรคไว้ไม่เขียนลงไปในแบบแปลนของเทศบาล ว่าที่ตรงนี้ยาวมาถึงตรงนี้ นั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีเจตนาที่จะละเว้นเอาไว้หรือไม่ เพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ใคร เพราะฉะนั้นในการตรวจสอบเนี่ยเราก็เสนอว่า ให้มีการตรวจสอบการออกโฉนดทั้งหมด ทั้งด้านหน้าฝั่งตรงข้ามถนน และด้านหลัง รวมทั้งด้านข้าง นะบริเวณโดยรอบ ที่เป็นโฉนดทั้งหมด ว่าการออกโฉนดนั้นออกเมื่อปีใดพศใด แล้วทำไมที่ตรงนี้จึงกลายเป็นที่สาธารณะ และเมื่อกลายเป็นที่สาธารณะเนี่ย เราได้บอกไปหลายครั้งแล้ว <coughs> บอกว่า ขอเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศเป็นที่สาธารณะ จากกระทรวงมหาดไทย จากการที่เทศบาลร้องขอไปยังจังหวัดไปยังอำเภอ แล้วก็ส่งไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อประกาศเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ ก็ยังไม่ปรากฏว่าได้มา และถ้าได้มาเราก็ต้องการอยากจะทราบว่า ไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันประกาศเป็นพื้นที่สาธารณะตั้งแต่วันที่เดือนพศใด มันก่อนปีสองสี่เจ็ดสี่หรือไม่ เนี่ยคือปัญหาที่มันเกิดขึ้น และปัญหาตรงนี้เนี่ยนะฮะเคย มีการประชุมร่วมกับทางจังหวัดมีการ ดำเนินการหลายครั้งแต่ปรากฏว่า ทางจังหวัดไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศูนย์ดำรงธรรม ได้มีเจ้าหน้าที่ในศูนย์ดำรงธรรมคนหนึ่ง ได้พูดใส่หน้าชาวบ้าน อย่างไรก็ต้องรื้ออย่างไรก็ต้องถอนจะอยู่มาร้อยปีก็ต้องรื้อ จึงอยากจะถามไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปางว่า ท่านได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบครบถ้วนขบวนความ ตามข้อมูลที่ผมได้แจ้งไว้นี้หรือไม่ เพราะที่ด้านหลังเนี่ยนะที่มีกลุ่มนายทุนไปซื้อ และก็ชาวบ้านถูกบีบให้ทำทางสาธารณะเขาให้แล้วนะครับ และที่ไปซื้อนั้นที่มีโฉนดสองไร่ และก็ไอ้ที่ซื้อเพิ่มที่ไม่มีโฉนดมันก็อยู่ในลักษณะเดียวกัน <coughs> กับของชาวบ้านที่อยู่ในณที่นี้ แล้วมีการออกโฉนดออกเมื่อไร วันเดือนปีพศใด แล้วทำไมจึงออกโฉนดได้ แล้วที่ปลายสุดออกโฉนดได้แต่เว้นวรรคไว้หนึ่งแปลง ที่เป็นฮวงซุยนะครับ ไม่มีการระบุลงไปในแผนที่ของเทศบาลเมืองเขลางนครเพราะเหตุใด นั่นคือคำถามที่เราต้องการคำตอบ เราไม่ใช่ไปกล่าวหาใส่ร้าย แต่เราต้องการคำตอบ เราไม่ต้องการที่จะไป ทำร้ายทำลายใคร เราต้องการที่จะให้เกิดความเป็นธรรม กับประชาชนเท่านั้น ถ้าในกรณี <coughs> พื้นที่ด้านใดด้านหนึ่งติดกับพื้นที่ป่า นะแล้วมีข้อครหา ก็ทำไมไม่ส่งเรื่องตรงนี้ให้กับทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เพื่อเข้ามาตรวจสอบว่า พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ป่า เป็นพื้นที่เขตอุทยานเป็นเขตพื้นที่ป่าสงวน นะครับหรือไม่หรือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะตามประกาศพศอะไร เดือนวันปีอะไร นี่คือสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ จึงได้มีการลงพื้นที่ แล้วก็มีการตรวจสอบ และแน่นอนฮะการตรวจสอบครั้งนี้ก็จะมีการตรวจสอบโฉนดทั้งหมดรอบด้าน ว่ามีการออกโฉนดตั้งแต่เดือนปีพศใด ว่ามีความยุติธรรมต่อชาวบ้านหรือไม่ แล้วก็จะรวบรวม นะเอกสารหลักฐานทั้งหมดส่งให้กับปปช.อีกส่วนหนึ่ง นอกจาก ดี เอส ไอ ทำเรื่องแล้วก็ยังมีปปช.ทำอีกส่วนหนึ่งด้วย นี่คือสิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ทางกระทรวงยุติธรรม โดยท่านทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม หัวหน้าพรรคประชาชาติ ท่านเอาใจใส่ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน สิ่งที่สำคัญณเวลานี้ ทำไมเราไม่เอาทุกหน่วยงานมานั่งคุยกันมานั่งประชุมกันแล้วหาหาทางออกร่วมกัน เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อทุกๆฝ่าย นะครับ ถ้ากรณีเป็นที่สาธารณะจริงประกาศก่อนปีสองสี่เจ็ดสี่ ชาวบ้านก็พร้อมที่จะยอมรับ และก็พร้อมที่จะทำเรื่องขอเช่าที่ แต่มันที่น่าสงสัยก็คือคนมาอยู่ทีหลังได้โฉนด แต่คนมาอยู่ก่อนไม่ได้โฉนดและก่อนหน้านั้นก็เคยมีการทำรังวัดซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ดินก็พูดอย่างชัดเจนว่าสามารถออกโฉนดได้แต่มีการคัดค้าน เรื่องมันก็เลยตกไป แต่มาบัดนี้กลับเอาเป็นเอาตายว่าที่ตรงนี้มีโฉนด แล้วก็จะมีการ สั่งรื้อชาวบ้าน โดยที่จะ ให้ชาวบ้านออกไปเฉยๆ แล้วเขาจะไปอยู่ณแห่งหนตำบลใด ท่านมีที่รองรับแล้วหรือไม่ นั่นต่างหากคือสิ่งที่เราเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหล่านี้ และวันนี้ นะครับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ได้ลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงอยากจะเรียนไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่ม สามสิบหก ครอบครัวเนี่ยต้องรักสามัคคีกันไว้ ไม่ใช่มึงพูดอย่างกูพูดอย่าง มึงไปอีกทางกูไปอีกทาง นะครับ ถ้าถึงเวลาที่เขาตรวจสอบแล้วแตกแยกกัน นะในส่วนที่จะได้มันก็ได้ ในส่วนที่ไม่ได้มันก็ไม่ได้นะครับ อย่าคิดว่ากูไม่ทำอะไร แต่กูคัดค้านอย่างเดียว มึงได้กูได้ด้วย ไม่ใช่นะครับ เพราะงั้นชาวบ้านเขาก็จะคัดค้านนะ คัดค้านคนที่ ไม่ให้ความร่วมมือ นี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมด ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ แล้วก็มีการดำเนินการ นะครับ ซึ่งในโอกาสอันไม่ไกลนี้หลายสิ่งหลายอย่างก็จะกระจ่างขึ้น เรา กับผมเต่านินจา และ เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว มูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา ก็จะติดตามเรื่องนี้จนกว่าจะเสร็จสิ้น เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั่นเองครับ